ครับสวัสดีครับ มาพบพ้อแล้วครับกับลูกครัวอีสานนำโชคครับบ่ได้พ้อกันโดนครับ บ่มีเวลาครับพี่น้องเฮ็ดป้ายให้เพิ่น เอามื้อนี้เฮามาได้เมนู ขั่วหน้ากากหมูครับ เอาหน้ากากหมูมาขั่วครับ จัดไปพริกแกงกันแล้วแล้วครับ พริกแกงเติมน้ำปลาร้าลงไป ประมาณทัพพีหนึ่งครับ ปลาแดกไปเข้มก็จะใส่หลาย ขั่วครับขั่วนี่ขั่ว รสแจ๊ดลูกโดด ผักสิมีอยู่สี่อย่าง ต้นหอม หอมบานผู้เฒ่าปลูกครับ ผักอีตูไทย หัวกะหล่ำ แล้วก็ซีลาว บ่ได้ใส่ผักอีตูลาวนะครับใส่ใบ บ่ได้ใส่ใบแมงลักขั่วแบบอยู่ทุ่งนานะครับเห็นผักอีตูไทยมันหอม ก็เลยคิดอยาก ขั่วให้พริกแกงสุกก่อนนะครับพี่น้อง ขั่วให้พริกแกงสุกครับ แล้วก็หยอดน้ำ เติมน้ำ ครับพี่น้อง พริกแกงก็ได้หอมแล้วครับ หมูลงไปครับ มีหูพร้อมเด้พี่น้อง นี่ กรอบกึดกึดกึดเลย เดี๋ยวเลือกเอาหูกัน สิบ่ได้เฮ็ดหมดนะครับพี่น้องมันหลาย เลือกเอาหม่องแซ่บๆก่อน เหลือไว้นี่บ่ต้มกับผัด นะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง อลังการงานสร้าง ตั้งกล้องนะครับ ข้นๆมัน ขั่วนี่แหละเขาเอิ้นขั่วครับ ปาดตอนนี้ไหม ลืมหั่น โอ้โอ้โอ้เอาไปหั่นก่อนพี่น้อง ลืมหั่นลืมหั่นพี่น้อง เอาพี่น้องครับ นี่ เฮาก็สิได้ ใส่ปลาแดกแล้วใส่ผงชูรสครับสองอย่างไม่ต้องไปใส่หยังหลาย ขั่ว1ช้อนชาพอ ใส่หลายมันเลี่ยนครับ ใส่พอแซ่บ ข้นๆมาเลยพี่น้อง โอ้โอ้หอมหอม หอม เอา เดือดแล้ว เพิ่มน้ำครับบัดนี้ ขอไว้ให้หูมันกรอบเปื่อย กาปริมาณน้ำนี่ก็ส่ำน้ำขวด ขนาดกลางเนี่ยครับขวดหนึ่งพอดี พอดีน้ำขั่วครับ ส่วนหมูสิสุกก็ น้ำก็สิ บกลงน้อยหนึ่งครับพอดีกับผักหยุบแซ่บ เอารอเดือด ครับพี่น้อง ลูกโดดลูกโดดเดือดหลายแล้ว สุกแล้วปะเนี่ย เปื่อยแล้ว ต้องใส่เวลาครับพี่น้อง ลูกโดด โดดลงไป ลูกโดดโดดแล้วครับ ที่เด็ดเฮาอยู่ผักครับอยู่ผัก มาแล้ว อะไรก็ลืมข้าวหมด คน พอน้ำพอดี พอดีพอดี คนแห้ง หอมหมกพริก ลงไปพี่น้องสุดยอด พุ่นหมองสิยุบข้าวเดียวเลยพี่ เอาเรียบร้อยครับ โครนคนเนี่ยพี่น้อง เอื้อหวาน เดี๋ยวไว้มันยุบเองสักหน่อย ถือกินหอมแห้งครับพี่น้อง นี่ ผักก็เริ่มยุบแล้วครับ ยายเราถ่ากินมาไว้ครับ เพราะมันต้องให้หูมันเปื่อยครับพี่น้อง เห็นเรากินเที่ยงมา สุดยอด ของการขูด ซึมน้ำครับ โอ้ยแสบนัว หอมผัก บ่ต้องปรุงหยังอีกเลยครับ หวานผัก หอมผัก นัวปลาแดก แซ่บผงชูรส เข้ากันปานหยัง ไปอ่ะ ขี้ผักออกจากกันนะครับ ไปจัดจานกัน ไป เอาครับพี่น้อง คั่วหกไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวหมอ 3 โมงแล้วพี่น้องท่านได้กินข้าวอยู่ อุ้ยอายขึ้นห่วยๆพี่น้อง พี่น้อง สุดยอดครับ ที่เด็ดดูลูกโดดเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กินข้าวกันพี่น้อง